ผีทางเกวียน ตำนานต้องสาปของนักรบที่ไม่มีวันหลุดพ้น ในบางหมู่บ้าน ยังคงมีเส้นทางดินเก่า ที่คนเฒ่าเรียกว่า ทางเกวียน เส้นทางที่เคยคึกคักในอดีต แต่วันนี้ ถูกปกคลุมด้วยเงาไม้ และเสียงลมเงียบงัน และเมื่อค่ำลง จะมีเสียงล้อไม้ดังแอดแอดแว่วมาแต่ไกล เหมือนเกวียนโบราณที่ยังคงเดินอยู่ ทั้งที่ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ตำนานจุดกำเนิดและความเชื่อพื้นบ้าน ชาวบ้านเล่ากันว่า เมื่อกว่า100 ปีก่อน บริเวณนี้ เคยเป็นเส้นทางของเกวียนบรรทุกศพทหารหลังศึกใหญ่ ระหว่างหัวเมืองชายแดน กองเกวียนนับสิบคันถูกสั่งให้ขนร่างนักรบกลับไปประกอบพิธีที่วัดแต่คืนหนึ่ง พายุใหญ่พัดกระหน่ำ ป่ากลืนทาง เสียงฟ้าผ่าดังก้อง ไม่มีเกวียนคันใดกลับถึงหมู่บ้านอีกเลย วันต่อมาชาวบ้านที่ออกตามหา พบเพียงรอยล้อที่ลากยาวไปสุดสายตา แล้วหยุดหายตรงลำห้วย ไม่มีศพ ไม่มีเกวียน ไม่มีคน เหมือนทั้งขบวนจมหายไปในดิน ค่ำคืนแห่งเสียงเกวียนผี หลังจากนั้น ทุกคืนเดือนดับ คนที่ผ่านป่าเส้นนี้ จะได้ยินเสียงแปลกๆเสียงเกวียนเคลื่อนไปช้าๆตามทาง เสียงเหล็กกระทบไม้ เหมือนโซ่ผูกไว้กับบางสิ่ง และกลิ่นควันไฟจากค่ายทหารที่ไม่มีอยู่จริง บางคนเห็นเงานักรบโบราณเดินขนาบสองข้างทาง บ้างเห็นหญิงสาวถือพวงมาลัย ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ และเด็กเล็กนั่งอยู่บนเกวียนอย่างสงบนิ่งแต่สิ่งที่ชาวบ้านเชื่อที่สุดคือ ถ้าได้ยินเสียงเกวียนใกล้เข้ามา ห้ามมองกลับหลังห้ามลุกขึ้นดูเด็ดขาดเพราะผู้ที่เห็นขบวนเกวียนผี จะไม่มีวันกลับบ้านได้อีกเลย คำสาปของนักรบ คำสาปแห่งทางเกวียนผี เชื่อกันว่า เกิดจากดวงวิญญาณของนักรบ ที่ตายอย่างไร้เกียรติ ไม่มีพิธีศพไม่มีคนรำลึกไม่มีใครสวดส่งวิญญาณ พวกเขา จึงต้องวนเวียนอยู่ในเส้นทางเดิม รอวันที่จะได้กลับบ้าน ที่ไม่มีอยู่จริง หลายคน พยายามทำพิธีปลดปล่อย แต่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จ ทุกครั้งที่มีคนไปทำพิธี จะได้ยินเสียงม้าร้องกลางในความมืด ตามด้วยเสียงกระซิบซ้อนกันหลายๆเสียง ทางนี้ทางของเรา ร่องรอยเส้นทางแห่งความเชื่อ จนถึงปัจจุบันบริเวณที่เคยเป็นทางเกวียนผี ถูกถมกลบกลายเป็นถนนหรือทุ่งนา แต่ทุกครั้งที่มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างทับมักเกิดอุบัติเหตุเสียงแปลกๆในยามค่ำคืน หรือ ความฝันซ้ำๆเหมือนใครบางคนเรียกชื่อจากกลางป่า บางคนเชื่อว่าเสียงเกวียนที่ได้ยินนั้นคือการเตือนไม่ให้ลืมพวกเขา เรื่องราวของผีทางเกวียน อาจเป็นเพียงตำนานที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่สำหรับคนในพื้นที่ มันคือคำเตือนจากอดีต เสียงล้อเกวียนที่ดังในยามค่ำคืน ไม่ใช่แค่เสียงลม หรือไม้เสียดสีกัน หากคือเสียงของวิญญาณนักรบที่ยังเดินขบวนกลับบ้าน บ้านที่พวกเขาไม่มีวันไปถึง จำเราไว้ อย่าลืมทางเกวียนของเรา